สวัสดีครับ อยู่กับสาว ดั้มซิ่งครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวพามาดู นวัตกรรมใหม่ครับกำลังมาแล้วมั้งเนี่ย ก็เข้ากับนโยบายรัฐบาลครับ ห้ามเผาฟางครับ ตัวนี้เป็นรถอัดฟางนะครับ เป็นรถอัดฟาง เป็นรถอัดฟางนะครับ อู่พรพัฒน์สอนนะครับ เป็นคน ออกแบบดีไซน์ก็ ทางโรงงานเป็นคนให้ออกแบบดีไซน์ทำ เพราะว่าอะไร มันมีจุดเด่นอะไรครับ ตัวนี้มันเป็นอัดฟางเป็นก้อนเป็นลูก แล้วก็ ถ้ารถอัดฟางทั่วไปน่ะ มันจะเอาตอออกไม่ได้ครับ อันนี้เขาอัดไปทำเชื้อเพลิงนะครับ อัดไปทำเชื้อเพลิงต้องบอกก่อนว่า เขาเน้นไปทำเชื้อเพลิงไปขายทำเชื้อเพลิง ก็ชุดปาก ดูชุดปากก็เป็นปากเกี่ยวของเรานี่แหละครับ เป็นปากเกี่ยว2เมตร60 2เมตร60แต่คอครับ คอกว้างเมตรยี่ครับ นี่เพราะว่าให้เท่ากับตู้ นะมาดูครับติดเครื่องแล้วครับ ก็เป็นรถทางโรงงานสั่งทำนะครับ แต่พรพระสอนเป็นคนทำ มันจะเป็น ก้อนกลมๆออกมานะครับ ชุดบล็อกเป็น ทางโรงงานเขาสั่งครับ อันนี้ก็จะเป็นหางครับ ปล่อยลงนะครับ ปล่อยลงชุด slope นี่ เขาจะปล่อยไข่ออกมานะครับ นี่ก็คือว่าไอตัว slope หักนี่จะให้มันลงตอนไหน ได้ครับ นี่ จังหวะนี้ก็คือมันจะไหลลงเลย อย่างทุ่งมหาราชนี่ตอบโจทย์เลยครับ อยากให้ไปลองมากเลยครับ เพราะว่า ฟางมันหนา ฟางมันหนาแล้วก็ ไม่ได้ครับ มันเผาไม่ได้ครับ เขาขึ้นป้ายใหญ่เลยครับ ไม่ให้เผา ไม่ให้เผา เขาไม่ให้เผา แล้วข้อดีข้อพิเศษของมันก็คือว่ามันจะสามารถตัดตอครับ มันจะเกี่ยวขึ้นแล้วก็ตัดตอครับ ตัดตอขึ้นไปอัดก็คือ แทบจะเกลี้ยง 100% อ่ะ ดูครับ อย่างมหาราชตอนนี้ที่ผมเกี่ยวอยู่นี่โอเคเลยครับ ต้องมีครับต้องมีให้ได้เลยครับ ไปขายได้ตังค์เลยนะ ก็ถ้าเอาไปขายก็ตันละ900นะครับตอนนี้นะเขาซื้อไปทำเชื้อเพลิงนะ ไม่ใช่ให้วัวให้ควายนะ คนละแบบกันครับคนละแบบแต่ ถ้าแบบนั้นก็ได้ครับแต่ฟางที่มหาราชมันไม่ได้นะครับเนี่ย ตอบโจทย์มากเลยครับสำหรับตอนนี้ยุคตอนนี้ก็คือเผาไม่ได้ห้ามเผาเด็ดขาด เนี่ย ช่วงล่างก็รถเกี่ยวทั้งหมดนี่นะครับแต่ว่า ระบบเนี่ยมันเป็นระบบสำเร็จนะครับเนี่ย ทีละ3ก้อนนะครับ หนึ่ง หนึ่ง อยู่ท้ายอยู่กลางใช่ไหมล่ะท้ายอยู่กลางแล้วก็อยู่ในบล็อก เป็น3ครับ สนใจครับสนใจติดต่อได้นะครับ โอ้ น่าจะโอเคเลยนะถ้ามีโอกาสนี่เอาไปทุ่งมหาราชนี่ งานทั้งอำเภอเลยนะครับนี่ตัดได้ทั้งอำเภอเลยครับ เครื่องก็จะเป็น JO ครับปั๊ม ชุดยอยให้ครับ โอ้ถังลมให้อีก แล้วก็ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับตัวเดิมเป็น 12 HP ครับปั๊ม อีตันมอเตอร์อีตันหรือเปล่าเนี่ยเป็นมอเตอร์อีตันครับ นี่ก็เป็น ถังน้ำมันครับ เขาวางได้ลงตัวดีนะ เนี่ยเราสแตนเลสพับเป็นลอนนี่ครับเนี่ย เป็นตัวรับ จนชุดบล็อกนี่ครับ นี่ตอนนี้ก็กำลังขึ้นอีกคันนี่ ก็จะเป็นโครงสร้างประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นแบบนะครับหัวแอร์เดี๋ยวมีดีไซน์ใหม่แน่นอนครับดีไซน์ใหม่แล้ว อันนี้เป็นคันต้นแบบที่ไปใช้งานได้จริงแล้วตอนนี้เอามาติดกล้องครับ ติดกล้อง โอ้ปั่นหน้าเป็นยอยครับเป็นปั๊ม เป็นมอเตอร์ไฮดรอลิกปั่นหน้าครับ
ไฟ
นี่ก็เป็นภายในครับ ตู้แอร์นะครับโอ้ยสบายเลย ก็น่าสนใจอยู่นะครับเนี่ยธุรกิจนี้ แต่ก็ต้องมีรถคีบแหละครับมีรถคีบมี รถพ่วงครับเขาเอาไปขาย ตอนนี้ที่มหาราชนี่จ้างอัดเลยนะครับเราได้ฟางฟรีไปขายด้วย ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเป็น ชุด ใส่เชือกนะครับเนี่ย บล็อกใส่เชือกก็จะเป็นชุดมัดชุดอะไรของเขานี่เป็นชุดสำเร็จนะครับ ชุดสำเร็จซึ่งไม่เกี่ยวกับทางอู่เขาแค่มันติดตั้งครับ เป็นของโรงงานนะเป็นของโรงงาน ช่วงล่างก็เป็นของรถเกี่ยวครับภายในก็โล่งครับโล่งเลย ดูการวางปั๊มวางยอยก็คือชุดนี้ครับ ปั๊มเป็นปั๊มแฝดนะครับให้เป็นปั๊มแฝด หม้อน้ำหม้อออยครับ เข้าท่านะครับเข้าท่า หน้าลองครับหน้าลอง เปิดก่อนได้เปรียบครับ <laughs> เอาง่ายๆก็คือว่าถ้าใครทำก่อนก็มีสิทธิ์รวยก่อน แล้วก็ ไม่ค่อยเปลืองน้ำมันด้วยครับมันไม่ค่อยเปลืองน้ำมัน อ๋อ เป็นมอเตอร์ผสม
อันนี้ แบบใช้กระปุก
อ๋อ
ใช้ไม่ใช้ก็ได้
เขาจะเปลี่ยนเป็นมอเตอร์มาสวมข้างหน้าครับแทนครับก็คือเอากระปุกกลับเนี่ยแต่ก่อนมันเป็นรถไถลากเนาะ อ๋อก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นโครงต้นแบบครับต้นแบบ ก็นึกว่าขับยังไงเป็นปั๊มครับเป็นปั๊มแฝด2ตัวครับ ปั๊มแฝด2ตัวก็คือขับปั่นหน้าตัวหนึ่ง แล้วก็ขับกระปุกข้างบน ก็ดูโดยรวมครับตอบโจทย์มากครับตอบโจทย์มากตอนนี้อยากให้ลงทุ่งมหาราชมากเลยครับเพราะว่า ผมเกี่ยวข้าวก็น่าจะเสร็จวันนี้แล้วก็ปัญหาคือว่าห้ามเผาฟางครับ ห้ามเผาฟางแล้วก็ ฟางก็จะเป็นเงินครับเป็นเงินก็คือรถตัวนี้สามารถเอาไปทำเงินได้ครับ เข้าท่าเลยครับ ตัวเดินเป็น12นะครับ ชุดหม้อน้ำแผงแอร์พัดลมอีก หัวแอร์นะครับสบายสบายกว่าเกี่ยวข้าวอีก แล้วก็ ไม่ต้องกลัวมันจะหนักตู้หนักอะไรครับเรามีหน้าที่แค่ตัดครับ ตัดฟางเข้าตู้แค่นั้นครับเดินตัดฟางเข้าตู้ แล้วก็ปล่อยทิ้ง ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของรถคีบครับสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับพรพัฒน์สอนการช่างนะครับ เนี่ย ตัวนี้ต้องบอกว่ารถโรงงานนะครับโรงงานสั่งทำครับ